สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาอบมันฝรั่ง ใส่ผงปาปริก้า ต้องอู้จ้าๆ ถ้าอู้เร็วมันชัด <laughs> อู้ไทยมันชัด <laughs> อู้ไทยมันชัด ขอโทษทีเน่อ อู้ไทยเป๋นแรด <laughs> มันฝรั่ง อันนี้สมศรีก็หั่น หั่น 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 มันแก่นใหญ่เนาะ ก็เป๋นก้อม เป๋นก้อม เป๋นก้อม เป๋นก้อมนี่นะ โบราณ โบราณเนาะสมศรี <laughs> เฮ้ย ก็หั่น หั่น หั่น หั่นเจ้า นี่หยังปอก เดี๋ยวคนจะถามแหมอะ มันปอกเพราะว่าฝรั่งเขามีมีดอยู่แล้วนะ เวลากิ๋นข้าวเขาจะใจ๊มีดกับส้อมเนาะ มันปอกเจ้า ถ้ามัวแต่ปอกหั้นมันจะบ่ตันกิ๋น <laughs> คนมันนัก นี่ก็หั่นไปเลยเจ้า หั่นไปเลย หั่นไปหื้อเสร็จ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ล้างเขียงล้างมีด จริงๆ แล้วมันต้องล้างก็ได้ แต่มันติดนิสัยสมศรี <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่ผงปาปริก้า ใส่เกลือ ใส่พริกไทย แค่นี้แหละ นี่ผงปาปริก้า ชอบหื้อมันเข้มข้นก็ใส่นักๆ <laughs> เสร็จแล้วก็กวนๆ หื้อมันเข้ากั๋นเนาะ สมศรีก็เยียะเหมือนกั๋นหมดกู้อันเลยเนาะ เพราะสมศรีเยียะนัก ทำงานในครัวมันทำได้อยู่ได้หยัง นี่ทั้งหมดเจ้า แปดถาด เสร็จแล้วก็มาทำคุกกี้ไว้อาทิตย์หน้า เพราะว่าอาทิตย์หน้าคนจะนัก จาก 300 ก็จะเป๋น 400 อะมะ <laughs> ก็ต้องทำคุกกี้ไว้ สมศรีก็หั่นไป หั่นคุกกี้ไปเลยเจ้า เพราะว่าประเทศนี้เปิ้นได้ใส่พิมพ์เนาะ คุกกี้ก็ทำไว้แล้วเนาะ ทำแช่แข็งไว้ ปั้นเป๋นก้อนกลมๆ กลมๆ เองเนี่ย แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้เจ้า แช่แข็งแล้วเวลาจะตัดก็เอาออกมาไว้ตังนอกสักพักนึ่ง แล้วก็ตัด ตัดใส่ถาด ตัดใส่ถาด เปิ้นจะบ่ใส่พิมพ์เนาะ บ้านเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปอบ อบเสร็จแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลตี้สมศรีตัดไปตะกี้เนาะ สมศรีก็อบเสร็จแล้ว อันนี้ก็เอามาใส่ในกล่องไว้ เอากระดาษไขรองก่อนเจ้า แล้วก็เอาขนมปัง เอาคุกกี้ใส่ แล้วก็ปิดฝา เมื่อลมเข้า ถามว่ากิ๋นได้บ่ กิ๋นได้ตลอดเวลา <laughs> จะกิ๋นอะหยังก็กิ๋นได้หมด ตี้ทำงานน่ะ เปิ้นบ่ใจ้ขาง ของกิ๋นก็เอากลับบ้านได้นะ แต่ว่าคุณสามีบ่กิ๋น สมศรีก็บ่ฮู้จะเอากลับบ้านหื้อใผ อันนี้กับข้าวทั้งหมดเจ้า กับข้าววันนี้เนาะ ไปอย่างรวดเร็ว ลูกพี่เยียะนะ สมศรีก็บ่ได้เยียะ เพราะว่าสมศรียุ่งก็เยียะอย่างอื่นเนาะ อันนี้ซุป อันนี้ข้าว อันนี้มันฝรั่งตี้อบตะกี้เนาะ ตี้สมศรีเยียะตะกี้จะก่อ แล้วก็อันนี้พาสต้าของเก่าตะวา เปิ้นก็เอามาอุ่น อันนี้เนื้อกับแครอทกับถั่ว อันนี้โต๊ะอาหาร อาหารฮ้อน อันปู้นนะ โต๊ะอาหารเย็นเนาะ กับข้าวนะ จะมีพริกตั้งโต๊ะตลอด อันนี้พริกกับน้ำมัน จะบ่ใส่น้ำป๋า เหมือนอย่างบ้านเฮาเนาะ ได้เวลากลับบ้านละ อันนี้สมศรีก็หื้อผ่อนะ สมศรีปั่นจักรยานกลับบ้าน รถติดไฟแดง <laughs> วันนี้สมศรีบ่กิ๋นข้าว ระหว่างทางกลับบ้านเนาะ มืดฟ้ามัวฝน ฝนจะตก รถติดไฟแดง สมศรีก็หื้อผ่อเนาะ ถนนหนทาง ช่วงนี้บ่าย 2 บ่าย 2 โมงเกิ่งนี่รถก่ำลังนัก เพราะว่าเขาเลิกงานกั๋น สมศรีก็ปั่นจักรยานกลับบ้านเจ้า แต่ละวันก็จะเป๋นจาอี้ทุกวันเนาะ มาถึงบ้านก็ต้องเอาลูกๆ ออกไปเดินก่อนเจ้า วันนี้ฝนจะตก ก็เลยเอาสองตั๋วไปเดินก่อน สมศรีจะมีหน้าตี้เดินต๋อนเจ๊ากับต๋อนบ่าย ต๋อนเลิกงานเนาะ เดี๋ยวต๋อนมืดๆ ถ้าคุณสามีเปิ้นจะไปเดินต๋อนก๋างคืน คุณสามี ต๋อนหัวค่ำ เดี๋ยวมีคนถามว่าหมามันขี้มันเยี่ยวใส่ตี้นอนตี้บ้านกะ มันขี้มันเยี่ยวเจ้า ถึงเวลาก็เอาออกเลยนะ หมามันก็รอเจ้าของหมาแหละ พอมาถึงก็คือบ่ได้นั่ง ก็ต้องเอาหมาออกมาเดินก่อน ต๋อนเจ๊าก็ตี 4 ตี 5 อย่างสมศรีตื่นกู้เตื้อนั่นแหละ นี่แหละชีวิตประจ๋ำวันเนาะ หลังจากเอาหมาไปเดินมาแล้ว สมศรีก็มาทำความสะอาดบ้านต่อ วันนี้ผู้ช่วยบ่อยู่ ผู้ช่วยไปทำงานมาเตื้อ สมศรีก็ทำความสะอาดบ้านเจ้า ดูดฝุ่น นี่แหละ เพราะว่ามันเป๋นวันศุกร์แล้วเนาะ ถ้าเยียะวันศุกร์ วันเสาร์ วันพูก สมศรีก็บ่ต้องเยียะ ก็เยียะหยังก็ได้ วันพูกก็สบายแล้วเนาะ วันนี้ก็เยียะหื้อมันแล้วๆ ไปเลยเจ้า ดูดฝุ่นถูบ้าน เช็ดหั้นน้อยนี่น้อยน่ะ กิจวัตรของทุกวันศุกร์ ทุกครั้งจะมีผู้ช่วย วันนี้บ่มีผู้ช่วย ก็ทำเองเจ้า นี่แหละชีวิตแม่บ้านเนาะ <laughs> น่ะ มีผัวก็มันจะสบายนะ จะบอก <laughs> ถ้าอยู่คนเดียวก็สบายไปแหมอย่าง <laughs> เสร็จแล้วก็มาถูบ้านเจ้า ถูบ้านแล้วก็ยังบ่แล้วแต่นะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปเยียะกิ๋นนำอยู่ ยังบ่แล้ววันแต่นะ สมศรี <laughs> อยากทำความสะอาดบ้านแล้วยังบ่ป๊นวันแต่นะ เดี๋ยวต้องไปเยียะกิ๋นนำอยู่เจ้า <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดต๋าม กรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีจิมเน่อ สมศรีจะถูบ้านแล้วจะไปเยียะกิ๋นละเจ้า ไปละ